ชาวเน็ตถึงบางอ้อเปิดความหมายสาเหตุทิมพิธาใส่แหวนที่นิ้วมือข้างขวา เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอีกจนได้เมื่อแอปทักษอรนั้นได้โพสต์ภาพล่าสุดแต่ชาวเน็ตสะดุดตาว่าใส่แหวนข้างเดียวกันกับทิมพิธาที่ไปงานแถลง MOU โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าใส่แหวนนิ้วนางมือขวาเหมือนคุณพิธาตอนแถลง MOU เลยค่ะปกติคุณพิธาไม่เคยใส่แหวนคุณพิธาคลั่งรักมากนะถึงต้องใส่แหวนข้างเดียวกันนิ้วเดียวกันอีกถึงกับต้องกลับไปดูหลายรอบมากมันใช่หรออะไรจะเกินไปไหมพอส้มแอนแม่ปีใหม่ และล่าสุดชาวเน็ตถึงบางอ้อเมื่อเราจะพาทุกท่านมาเปิดความหมายสาเหตุทิมพิธาว่าที่นายกใส่แหวนที่นิ้วมือข้างขวา โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมายว่าผู้ชายใส่แหวนนิ้วนางข้างขวาหมายถึงความราบรื่นไม่มีอุปสรรคค่ะนักธุรกิจหลายคนก็ใส่แบบนี้แหวนสายมูต้องเกี่ยวกับความสำเร็จค่ะไปต่อนิ้วนางข้างขวามีบารมีอำนาจวาสนาปังๆแหวนสายมูการงานราบรื่นไม่ใช่แหวนแต่งงานจ้าเป็นแหวนสายมูเป็นแหวนที่อยากแค่บังเอิญใส่แหวนนิ้วนางวันเดียวกันกับแม่แอปเอง